ครับ สวัสดีครับแฮนด์บาร์ดัดตัดสบายกลับมาพบกันอีกนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการ สาธิตตัวอย่างการติดตั้ง ชุดคันเร่งมัลติฟังก์ชันค่าย Martens นะครับ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ บน เครื่องตัดหญ้าโซแม็กนะครับ กับแฮนด์บาร์ดัดตัดสบายเวอร์ชันสองนะครับ ซึ่งในการติดตั้งตัวชุดกลไกมันนะครับจำเป็นต้องเพิ่มความยาวของท่อแฮนด์บาร์ขึ้นมาอีกประมาณ แปด เซนนะครับ เพื่อให้มีระยะในการติดตั้งตัวกระเปาะชุดกลไกมันนะครับ เอ่อมาทีนี้มาดูกันว่าไอ้ ชุดคันเร่งมัลติฟังก์ชันนี้มันดียังไงนะครับ เอ่อสังเกตตรงจุดแรกนะครับ ตรง คันเร่ง กดเร่งยังไงเครื่องก็ไม่เร่งนะครับ เพราะเราล็อกไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเลื่อนมาที่การล็อกมาอยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ เราจะสามารถเร่งเครื่องขึ้นมาได้อีกนิดหน่อยนะครับ และทีนี้เราเลื่อนมาที่ตำแหน่ง ไม่ล็อกเลยนะครับ เราก็สามารถเร่งเครื่องได้แบบสุดๆตามที่เครื่องมันจะไปได้นะครับ ทีนี้พอเราตัดเสร็จเราต้องการพักเครื่องนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนมาที่ตำแหน่งล็อกนะครับนี่ถ้าเรามือเผลอไปโดนที่ตำแหน่งไกลเนี่ยมันก็จะ เครื่องก็จะไม่เร่งนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจมองหาชุดคันเร่งมัลติฟังก์ชันตัวนี้นะครับของค่าย Martens นะครับ ก็อาจจะต้องมองชุด แฮนด์บาร์ที่ออกแบบมารองรับนะครับ ก็ เชิญเข้าไปชมได้ที่เพิ่มพูนสุขช็อปใน Lazada นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ